คำว่าปากยอแปลว่าคนหรือว่ามนุษย์นะครับ ซึ่งเป็นการแปลแบบตรงตัว ก็คือมวลมนุษยชาตินี่แหละที่เรา ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม ต่างถิ่น แต่เรามีความเป็น มนุษย์ก็คือปากยอ หากเรามองในเรื่องวิถีชีวิตของคนกะเหรี่ยงปกาเกอะญอนะครับตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันเนี่ยป่ากับคนเนี่ย ก็เป็นชีวิตเดียวกันนะครับที่ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้เพราะว่าเราเกิดมาปุ๊บเนี่ยเราต้อง อยู่ใน พื้น ถิ่นที่เราอยู่ซึ่งมีธรรมชาติอยู่ล้อมรอบอยู่แล้วในพื้นที่อินทนนท์นะครับชุมชนที่เราอยู่ก็คือถือว่ายังอยู่ในพื้นที่ของ เขตอุทยานนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราดูกฎหมายเราก็ผิดแต่ถ้าเราดูในเชิงของประวัติศาสตร์เนี่ยถิ่นฐานของหมู่บ้านผาหมอนเนี่ยอยู่มา มากกว่า270ปีแล้ว ก่อนอุทยานด้วยซ้ำไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การจะอยู่ในพื้นที่ในเขตอุทยานได้ หน่วยงานภาครัฐที่บังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องเข้าใจวิถีชีวิตตรงนี้ด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันชาวบ้านต้องเข้าใจคำว่าอุทยานคืออะไรด้วย คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องเดินมาคนละครึ่งทางว่าแท้ที่จริงแล้วทรัพยากร ที่จะอยู่ในพื้นที่ได้เนี่ย อุทยานอยู่ได้แล้วก็ชุมชนอยู่ได้เนี่ยมันคืออะไร ก็ถือว่าที่นี่ต่อสู้กันมาเยอะพอสมควรเนาะจนถึงทุกวันนี้มีอะไรเนี่ยเราก็จะนั่งคุยกันมากกว่าว่าต้องแค่แก้ไขปัญหาอะไรอันนี้เป็นถือว่าอินทนนท์เนี่ยก็มี ข้อดีที่ว่าภาครัฐเนี่ยเปิด การรับฟังพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากขึ้น ในมุมมองผมมองว่าวิถีชีวิตคนกะเหรี่ยงปกาเกอะญอเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของความเท่าเทียมมากๆนะครับการทำงานนะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ต้องช่วยกันแต่ในบางอย่างที่เป็นหน้าที่มากกว่าแรงผู้หญิงก็ให้ผู้ชายรับผิดชอบแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่า ผู้หญิงจะทำงานเยอะกว่าผู้ชาย แต่ด้วยหลักวัฒนธรรมแล้วเนี่ยสมมุติว่าผมแต่งงานแล้วเนี่ย ผมสร้างบ้าน บ้านนั้นไม่ใช่เป็นของผู้ชายนะครับต้องเป็นของผู้หญิง เพราะว่า ผู้หญิงเป็นเพศที่ให้กำเนิดบุตรเพราะฉะนั้นน่ะการ ดูแลผู้หญิงเป็นหน้าที่ของผู้ชายนะครับ เป็นสิ่งสำคัญครับ ถ้าเรามองในเชิงของความเท่าเทียมนะครับว่าทุกชนชาติทุกภาษาเนี่ยเป็นคนที่พูดภาษาคนนะครับแต่คนละสำเนียงแต่ความหมายก็คือว่า มวลมนุษยชาติเนี่ย ก็คือคนนะครับ แต่ถ้าเรามองถึงเพศเนี่ยไม่ว่า ผู้หญิงผู้ชายโดยเพศปกติหรือ จะเบี่ยงเบนไปเป็น เกย์เลสเบี้ยนก็แล้วแต่ เราต้องมองว่า เขาคือมนุษย์ในความเป็นจริงคือว่า เราต้องมองความเท่าเทียมเนี่ย ให้เขาเห็นถือว่า คุณค่าของมนุษย์อยู่ตรงไหนไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของ ความเบี่ยงเบนแล้วมันจะทำให้แบบสังคมเนี่ยไม่ดีนะครับสิ่งที่ไม่ดีคือเรามองเขาไม่ดีนั่นแหละมันก็เลยกลับกลายไปว่า มันสะท้อนกลับมาอยู่ในตัวเรา ที่อินทนนท์มีเรื่องราวของกาแฟต้นแรกที่มาของกาแฟต้นแรกเนี่ยคือ เมื่อพ.ศ. 2517 เนี่ย ท่านเสด็จมาได้ยินว่าอินทนนท์เนี่ยมันปลูกกาแฟได้พระองค์ท่านก็เลย เสด็จมาแล้วก็กาแฟปลูกได้จริงๆแต่ในช่วงระหว่างนั้นน่ะชาวบ้านที่เคยปลูกกาแฟก็เอาเมล็ดกาแฟ มารวมกันนะครับ ประมาณสัก10 กิโลได้โดยมี อดีตพ่อหลวงเอาเมล็ดกาแฟถวายให้ในหลวง หลังจากที่ในหลวง ไปดูกาแฟก็ระหว่างนั้นก็มีการสนทนากับผู้นำชุมชนว่าตอนที่ท่าน นั่งเครื่องบินมาเนี่ย อินทนนท์มีแต่ไร่ฝิ่นจากวันนี้ไปเนี่ย จะเปลี่ยนชีวิตตรงนี้ให้ป่าขึ้นมาแล้วก็กาแฟก็เป็นตัวหนึ่งเพราะว่ากาแฟเนี่ยในหลวงท่านบอกว่าคนดื่มกันทั่วโลกสิ่งที่มหัศจรรย์มากกว่านั้นคือว่าเมล็ดกาแฟที่ชาวบ้านได้ถวายให้ในหลวงเนี่ยทุกคนคิดว่าในหลวงท่านคงไปทำเป็นกาแฟแล้วก็เสวยในพระราชวังแต่ในหลวงทำมากกว่านั้นคือเอาเมล็ดกาแฟเนี่ย ไปขยายต่อนะครับไปวิจัยต่อ จากนั้นหนึ่งปีเนี่ย จากเมล็ดกาแฟเนี่ยกลายเป็นต้นก็ส่งมาที่พื้นที่ถนนนะครับ ก็ให้ชาวบ้านเริ่มปลูกกาแฟ แต่จากนั้นอีก3 ปีต่อมาในหลวงก็ สั่งให้ หน่วยงานนะครับเพาะกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า1 ล้านต้นนะครับส่งขึ้นมาปลูกในพื้นที่ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอน จนถึงทุกวันนี้เราก็ได้ดื่มกาแฟแล้วก็เมืองไทยก็เป็นที่รู้จักเรื่องของกาแฟก็เป็นเรื่องราวของกาแฟต้นแรก